พี่เขาหัวเราะ
แดงขนาดนั้น
พอได้ช่วงนี้แต่ว่าลูกค้าก็เงียบเยอะเพราะว่ามันนี่ไงปิดตลาด
ปิดตลาดตลาดปิด
อืม ใช่พี่ เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์บอลเหลืองนะคะ
อะไรหมาเนาะ
อะไรปิดนะ
ขนส่ง
อ้าวทำไมอ่ะ
ขนส่งอะไรวะ
ทำไมอ่ะ เหรอ ลีชอบไปไหนลูก
ตัวแรกก็
รีวาย
สวยมาก
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อุ๊ยร้อน นี่อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ
บอกว่าจะปิดอีกแล้ว ตัวนี้ Everlast นะคะ Everlast หรือว่า
ไม่แต่ว่าขนส่ง เขาก็ต้องอยู่นานแล้วผม
เขาอาจจะตรวจเป็นบางขนส่ง แต่นิ่มเนี่ยเยอะมากนะ
ทุกคนเลยนะนี่มัน โอ้ยคออย่างแน่นน่ะ เสื้อยืดเมกาแขนสั้น oversize นะคะพี่ๆ ใครรับรีวิวส่งฟรีเบอร์หนึ่งนะคะ
ใครอะ
จ้า
ลุง
จ้าคุณพี่ทิ้งแชทไว้ก่อนเลยพอดีเรารีวิวกันหน้าร้านอยู่อะค่ะ จ้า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 สวัสดีค่ะ
แบรนด์กีฬา เฮ้ยหล่อนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หน้าหลังเลยด้วย
ราคาเท่าไหร่
อุ้ย พี่โคตรสวยแล้วตอนนี้
อุ้ย
แบบรถแข่งอะไรประมาณนี้ป่าวะ เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะเสื้อยืดเมกานะคะพี่ oversize ค่ะไนกี้
สกรีนสวยอะอะไรอะ triple อะไรไม่รู้
อ๋อหนังไททานิก
ดูสกินแน่นๆค่ะ สามพันห้าร้อย บาทเบอร์หนึ่งนะคะ
ผ้าใหม่นะ
คอแน่นๆเราเคยเปิดเบอร์สองแล้วพี่เราเป็นลม
ทิ้งอะ
<laughs> ทิ้งอ่ะไม่กล้าส่งลูกค้าคิดดูดิไม่กล้ามาเลยอ่ะ แต่เราไม่พูดนะว่าป้ายอะไร ไม่น่าจะแบบ
กะโหลกหัวกะโหลก
สะท้อนแสงเนาะสะท้อนแสง
ซื้อเบอร์หนึ่งไป
สบายใจ
สบายใจเอ
<laughs> ขายได้ทั้งลูกเบอร์หนึ่งสบายใจนะคะไม่ต้องทิ้งเยอะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากคิดให้
อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนะถ้าเป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะคอจะแบบแน่นๆอย่างนี้เลยพี่จ๋าใครรับรีวิวส่งฟรี แชร์ เวทพอยต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่
ยอมเมมเบอร์มา
เมมและเมื่อ เมื่อเช้าเมมเลย
เช้าเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นลูกค้าข้ามปีแล้วไม่จำ
โอ้ถ้าไม่พูดว่าหน้าฝรั่งนี้หนูก็แบบ
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้เลย
อืม ต้องปรับแล้วอย่างเงี้ย
เออ แบบตัง
ความจำไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
หักเงินเดือนแล้วเนี่ย
หักเงินเดือนเลย
ความจำไม่ดีเท่าไหร่
หักเงินเดือนเจ้าของกิจการ
เออ
ใช่
พักงานสั่งพักงาน
พัก งาน
เลิกงาน
อยู่บ้านก่อน
ว่าเลย สี่วันใช่ไหม
สิบสี่เลยอะ
กักตัวเลย
ไม่อุ้ยอะไรนี่จัดดูอิดไนกี้ตัวเบลเลอร์เลย ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบป่ะวะ สี่สิบห้าโลพี่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบมันเป็นงานเบอร์หนึ่งพี่ๆเอาไปไม่ต้องเสียทิ้งนะคะ เปื้อนนิดหน่อยเอาไปซักเอาไปอะไรแต่ถ้าเป็นงานเบอร์สองทิ้งแน่ๆค่ะ ทิ้งเยอะด้วยนะคะใครได้ทันดูคลิปที่แคร์รีวิวไปนะคะแต่แคร์ลบไปแล้วแหละ อันนั้นแค่เอามาขาย สองพัน กว่าบาทพี่เป็นลมเลยไม่กล้าขายลูกค้าเลยรุ่นนั้นนะคะ คือเพิ่มอีกนิดหน่อยเฉลี่ยต่อตัวไม่แพง สามพันห้าร้อย บาทค่ะพี่เบอร์หนึ่งนะคะ ใครรับรีวิวส่งให้ฟรีส่วนใครอยากเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะค่าส่งปลายทางเลย ดูดิเบอร์หนึ่งอ่ะผ้าเขาจะใหม่นะคะคอเขาจะแน่นๆอย่างนี้เลย ส่วนเรื่องแบรนด์เนี่ยต้องไปลุ้นนะคะไนกี้ค่ะ ตื่นแล้วเว้ย คุณชาย มีแต่งขาดอีกไหม
เบอร์หนึ่งผ้าจะค่อนข้างใหม่นะคะ นี่ให้ดูไกลๆ คอจะแน่นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะคะ
มาไหม
เป็น oversize เด้อใครรับ สามพันห้าร้อย ส่งฟรีไปโลดเด้อกระสอบนี้ดูดิ งานสะอาดค่ะ สวย <laughs>
เรียบร้อยเลยเลิศเลิศนะคะ อุ้ยดูดิ ดูความใหม่ความสด
สมาชิกสวยๆเลย
อืม มาชิ
ชอบนะ
เฝ้าหน้าร้าน
ออกมารับลูกค้าบ้างเหรอเนี่ย
เอาไว้กันโจร
ไว้กันโจร
กัดเลยเนี่ย
กัดไหม กระโจนกัดเลยเนี่ยลายเสือซะด้วยนะ
กัดเลยนะเออ ใช่ โหดนะ โหดนะ เสื้อนักซิ่ง
กี่เดือนแล้วเนี่ย
อุ้ย
อันนี้แม่มันเหรอ
กี่เดือนแล้ววะ
ไม่ใช่แม
ลูกกัน่หมดเลย
เหรอ
พี่น้องกัน
ทำไมตัวไม่เท่ากันเลย
สามตัว
อันนี้กินเก่งกว่าใครตัวผู้อ๋อนี่ตัวผู้
กินเยอะ แย่งคนอื่นอ่ะ
ตัวผู้ก็จะนักเลงหน่อยกิน
ตบหัวเลยนะใครเข้าตอนเขากินน่ะ
เหรอ เขาจะเป็นจ่าฝูง
จ่าฝูง
ไนกี้อีกแล้วเฮ้ยแบรนด์กีฬาหลายตัวอยู่นะพี่ๆพี่เจนทำบินเลย
ลูกละสอง
สองเก้าลดให้พี่เขา
สามร้อย
นกแก้ว จะหมดแล้วมั้งนกแก้ว
เออเหลือไม่กี่ลูก
อืม แต่ว่าโลกเยอะมากเลยอะที่นู่น อืมแล้วส้มมาแล้วด้วย
โปโล
ว้าวใหม่ไม่ใหม่ล่ะป้ายแท็กยังอยู่เลยค่ะพี่จ๋า ใหม่มากใหม่มากใหม่มาก สวยค่ะ พี่ปทุมพรสวัสดีปีใหม่ค่ะคนเงียบมาโอ้ย สู้ๆนะพี่ๆเราจะไปด้วยกันนะคะอุ๊ย
ล
พี่ชัยสีมานส่งดาวให้ด้วย เจออะไรเลยเหรออันนี้
อะไรเนี่ย ยืดแขนยืดขาเลย คอยาว
ตัวนี้จอแดนค่ะ อุ้ย
อุ้ยเหยียบเลยอ่ะ
รถคันนี้เหยียบ เหยียบทุกวันเลย
เหยียบทุกอย่างเดียว
อะไร วะ
เหยียบทุกวันเหยียบทุกอย่าง
เหยียบตลอดเลย
นี่ สาม เอ็กซ์ แอล อะไรก็มีนะคะพี่ๆ ใครรับรีวิวส่งฟรีโลดใครอยากได้กระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้นะคะค่าส่งปลายทาง ดูดิคอแน่นไหมเบอร์หนึ่งอารมณ์แบบนี้นะอารมณ์จับผ้าแล้วแบบหืมใหม่
เอาติดมาตัวหนึ่ง
อะไรไม่มีหัวใจพี่พองโตเลยเหรอ อะไรนะ
อ้าวพี่เจ โอ้โทษพี่เจนอีกแล้ว เยเล
อยู่นี่นี่หัวเราะเลยอ่ะ
<laughs> เป็นความผิดของพี่เอ
ทำไม
เจนบอกว่าความผิดของพี่เอ
<laughs> เฮ้ยลงทำไมวะเฮ้ย ขายดีนะพี่สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ครับเอาไว้ข้างล่างข้างหลัง สามพันแล้วโอนสองพันห้า
อืมอืมฉันเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยลุงใส่แว่น ดูย้อนหลังได้คุณพี่ ใครขายนะคะเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์นะพี่จัดเบอร์หนึ่งดีกว่านะคะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเฉลี่ยต่อตัวไม่แพงพี่ๆไม่ต้องเสียทิ้งเยอะนะคะ ถ้าเป็นงานเบอร์สองอ่ะพี่
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ร่ำรวยเงินทอง
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
จากคุณพี่ โอ้พี่เจอแล้วหนึ่งตัว ทอมมี่ โอ้ ตบมือ
อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้น
ยางมันอยู่ข้างล่าง โอ้ยกลัวค่ะลูกกลัว ใครรับกระสอบรีวิวนะคะไม่ต้องเสียค่าจัดส่งนะคะเบอร์หนึ่งเลิศเลิศเอาไปขายได้ทั้งลูกเลยนะพี่นะ
สะอาดมาก
สะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเนี่ยน้อยมาก เรื่องแบรนด์ไปลุ้นเอาในกระสอบนะคะ เสื้อผ้ามือสองตามเกรดตามราคานะพี่อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เชื่อได้เลยเพราะว่าเราขายของกับลูกค้าเนี่ยเราบอก บอกทุกอย่างนะพี่มือสองตามราคาแน่นอนนะคะ ของเราจะเป็นเลือกเกรดที่แบบเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียให้น้อยที่สุดลูกค้าเอาไปต้องไม่ขาดทุนนะคะ มีเปื้อนเสียบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของเสื้อผ้ามือสองนะแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วพี่ๆทิ้งครึ่งๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้นะคะแบบนี้ เอาไปก็ต้องมีกำไรเนาะค้าขายเหมือนกันนะพี่ เราไม่ได้แบบสักแต่จะขายอย่างเดียวเราก็ต้องคิดถึงลูกค้าด้วยนะคะว่าเขาเอาไปเขาก็มีกำไรประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบค่ะเป็นงานเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์เมกานะคะ ใครชอบสายแบบแบรนด์กีฬานะ กระสอบนี้เยอะอยู่นะคะสเวตเตอร์แขนยาวมีค่ะสั่งได้เลยนะคะ เคยประมูลแล้วก็ไม่ได้สี่สิบห้าโลหรือว่าขาดทุนถึงไม่ส่งมาครับไม่รู้นะคะของเราไม่มีประมูลนะคะ
อืม
เราไม่มีการประมูลนะคะพี่เรา ขาดทุนก็ขายมาแล้วนะปีที่แล้วนะคะเซลล์ให้ลูกค้าปีละหนึ่งครั้งนะคะ ยังไงก็ส่งอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นโกดังเราโกดังอื่นเราไม่รู้นะคะเราไม่พาดพิงถึงใครด้วยนะคะเรา ยืนหนึ่งยืนคนเดียวนะคะ ไม่มีสาขาใดๆด้วยนะคะคุณพี่ อุ้ยดูดิ ดูค่ะ เลิศเลิศหรูหรูคอแน่นๆไปเลย
ครับครับ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
อืมตัวสุดท้ายหรือเปล่า ไม่แค่
ไหนฮาเล่ไหน
มียัน เอซี
อย่าจูงมือได้ไหม
ดีซี
รีไวล์ อืม
มองไม่เห็น
รีไวล์
โอ้ย ยังอุตส่าห์มีแอบมีรีวายด้วยนะ
หลังแบบจืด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 
ทำผิดอะไรผิดท่าหรือเปล่าเมื่อคืนอะ
เออว่ะ
ไม่
แล้ว
สเวตเตอร์สองพันเก้าร้อยบาทจ้าเลยอะไรนี่ อ๋อ เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์เบอร์หนึ่งนะคะป้ายบอลเหลืองนะคะใครรับรีวิวส่งฟรีใครรับกระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทางนะคะ สนใจสั่งได้เลยคุณพี่จ๋างานดีงานเลิศเบอร์หนึ่งเอาไปไม่มีขาดทุนรับลูกรีวิวได้ค่ะพี่มนัสนันจุ๊บจุ๊บ ส่งฟรีให้นะคะพี่มนัสนันจ๋า ส่วนท่านอื่นเอาเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองได้เลยนะคะ